แม้ว่าจะได้รับคำมั่นสัญญาจากฟู่ซ่างแล้ว แต่ว่าซูเหยียนสวยก็ยังหวังว่าฟู่ซ่างจะส่งเขากลับไปอยู่ที่บ้านกำพร้านั่นอีกอยู่ดี เพราะว่าคนก่อนหน้านี้ที่รับเขาไปเลี้ยงก็เป็นแบบนี้ กันหมด เพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ต่อเขาได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้ฟรีๆ ทำงานบ้านทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ใครบ้างล่ะที่ไม่ชอบเด็กที่เชื่อฟังกันแบบนี้ คุณป้าครับ พี่เขาชอบอะไรหรอ คุณหนูหมายถึงคุณหนูเหรอ ตั้งแต่ที่ป้าอยู่กับเธอมาน่ะ บุคลิกของเธอเป็นคนเข้าถึงได้ง่ายมากเลย เราก็อย่าไปกังวลไป เลยว่าคุณหนูจะส่งกลับไปที่นั่นอีก คุณหนูไปรับเรามาด้วยตัวเองแบบนี้ นั่นแปลว่าคุณหนูชอบเราไงล่ะลูก ฟู่ซ่างชอบเรา ฟู่ซ่างชอบฉันเหรอ ไม่ เธอแค่สงสารฉันเท่านั้น แล้วสายตาของเธอคู่นั้นมันทำให้คนอยากจะเข้าใกล้เธอ พี่ครับ ยืนเหม่ออะไรอยู่ล่ะกินข้าวได้แล้ว เอ่อ ครับ พี่ครับ อันนี้ผมทำให้พี่ลองชิมดูสิครับ คุณหนูคะเยี่ยนสวยมาเรียนทำอาหารกับฉันตั้งแต่เช้าตรู่แล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าอยากทำให้คุณหนูทาน อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> ขอบคุณนะ พี่ชอบผมก็ดีใจครับ ตั้งแต่เยี่ยนซวยเข้ามาก็ อยู่เนี่ยช่างๆก็ไม่เหงาอีกแล้วเนาะ แถมบ้านเราก็คึกคักขึ้นเยอะเลย อรุณสวัสดิ์ครับคุณตารีบกินข้าวเช้ากันเลยดีกว่าครับ เยี่ยนสวยน่ารักจังเลย นี่เพิ่ง6 ขวบใช่ไหม เดี๋ยวเทอมหน้า ตาพาไปเข้าเรียนนะ แล้วแต่คุณตาเลยครับ เดี๋ยวรอให้หนูรับเด็กอีกคนเข้ามาก่อนแล้วคุณตาค่อยพาเขาสองคนไปเรียนพร้อมกันแล้วกันค่ะ เด็กอีกคนเหรอ เธอจะเอาใครมาอีก ตายแล้วน้ำร้อนด้วยนะเนี่ย โดนรั่วหรือเปล่า เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย ฉันจะไม่เข้าใจจริงๆว่าเสียเวลาคลอดแกออกมาทำไม ยังจะยืนโง่อยู่ทำไม ทำไมยังไม่รีบไปเก็บให้เรียบร้อยหรือแกจะให้ฉันไปทำ มองอะไรยังไงแกก็ยังเป็นลูกฉันนะ ให้เกียรติกันบ้างสิวะ ฉันไม่เอาขี้เถ้ายัดปากให้ตาย หาไปตั้งแต่เด็กก็บุญเท่าไหร่แล้ว อย่าไปลงที่เด็กเลยน่า ทำขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ความผิดของเด็กสักหน่อย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกวะ ฉันสั่งสอนลูกชายของฉันเกี่ยวอะไรกับแก บ้าเอ๊ย แบบนี้ยายนี้ต้องโดนร้องเรียนเข้าสักวัน เด็กสอนเด็กแบบนี้คิดว่ามันจะออกมาดีไหมล่ะ แล้วมันเผือกอะไรด้วย ตั้งแต่เกิดมาฉันก็เจอเรื่องแบบนี้อยู่ประจำไม่ใช่หรอ ก็น่าจะชินได้แล้วสิ เจอตัวแล้ว เธอที่เคยบอกว่าเราจะได้เจอกันอีก ไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ ขอโทษนะคะ ใครชื่อเฉียวเจียวหนี ฉันเองค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ผู้หญิงคนนี้ดูท่าทางมีเงิน ไม่รู้มาหาฉันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันต้องการลูกของคุณ นี่เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย มันผิดกฎหมายไม่ใช่หรอ ฟู่ชั่นพูดบ้าอะไรอีกเนี่ย นี่เคยรู้จักคำพูดอ่อนอ้อมๆบ้างปะ ช่วยพูดให้มันดูดีหน่อยจะได้ไหม พูดใครคนอื่นประทับใจอะ คุณจะเอาลูกฉันไปทำไม ฉันอยากรับอุปการะเขาเป็นเอกสารทั้งหมดคุณเอาไปดูก่อนได้เลย ถ้ามีเงื่อนไขอะไรก็บอกมาได้เลย เธอจะพาฉันไปอยู่จริงๆหรอ อุปการะเหรอ คิดจะแย่งลูกชายของฉันไปเนี่ยนะ ฝันไปหรือเปล่า แล้วจะเอายังไง ฉันอุตส่าห์ทนตั้งท้องมันมาเกือบ10 เดือนกว่ามันจะคลอดออกมาได้ แล้วต้องเลี้ยงมันมาจนตอนโต ก็ได้ฉันชดเชยให้500,000 วอ ตอบรับสักทีเลยงั้นเหรอ ฮะ แค่นี้เองเหรอ 1 ล้าน 1 ล้านสำหรับเธอก็แค่เงิน10 หยวนเท่านั้นเอง 1 ล้าน เงินจำนวนนี้นอกจากฉันจะสามารถซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางใหม่ใหม่ได้ทั้งหมดยังจะย้ายที่อยู่ออกไปจากที่นี่ได้เลยนะเนี่ย ฉันว่ามันยังน่าจะเรียกร้องได้เยอะกว่านี้อีก ให้แค่ล้านเดียวเนี่ยนะ ล้อเล่นปะเนี่ย ฉิวเย่เป็นลูกรักของฉันเลยนะ เรื่องจริงเหรอเนี่ย ไม่น่าละเธอถึงรู้สึกไม่พอใจฉันอยู่ตลอดเวลา 2.5 ล้าน อะไรนะ ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหมเนี่ย พูดอีกทีได้ไหม ถ้ายังไม่พอใจฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ ท่านฟู่ซานใจเย็นๆก่อนได้ไหม ถ้าเกิดเธอเปลี่ยนใจไม่ยอมยกลูกให้ว่ายังไงเดี๋ยวก็ผิดกฎกันไปหมดหรอก ความอดทนของฉันมีขีดจำกัดนะ เพราะฉะนั้นเงียบซะโอเค 2.5 ล้านก็ไม่น้อยนะ ฉันว่ารีบรับเอาไว้ดีกว่า ถ้าไม่รีบคว้าตอนนี้จะไม่ได้อะไรเลย ตกลงฉันยอมรับเงื่อนไขนี้เด็กนี้เอาไปเลี้ยงต่อเองละกัน ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว หลังจากนี้เฉียวเย่กับฉันไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเขาก็ได้ตามใจเลย ฉันจะได้ออกจากชีวิตแบบนี้งั้นเหรอ ยังไงต่อดีเนี่ย ไปเถอะ ผมเลี้ยงง่ายครับ ผมรับรองว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คุณแม่อีกเด็ดขาด ในอนาคตเขาจะกลายเป็นแบบไหนกันนะ เขาคงไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้าเขาได้อยู่กับฟู่ซั่นแล้วล่ะก็รับรองว่าจะเลี้ยงได้ดีกว่าแม่ของเขา10 เท่าแน่นอน สำหรับอนาคตแล้วน่ะ เขาคงยังจะไม่ทันได้คิดอะไรมากนักหรอก เพราะว่าตอนนี้เขายังคงไม่ได้อาจจะคิดอะไรอีกแล้ว โอ้โห อาบน้ำที่นี่ที่สุดนี้ ท่านฟู่ซานทำไมถึงไม่พาเขากลับบ้านสักทีล่ะ มาที่นี่ทำไมเกิดอะไรขึ้น เขาก็ต้องทำตัวให้เหมือนเจ้าหมายเลขหนึ่งนะสิ ถึงจะถูกอะ ก่อนอื่นต้องทำความสะอาด สะ อันก่อน ระหว่างทำความสะอาด ไอ้หนูไม่ต้องกลัว ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาดให้เด็กเล็กโดยเฉพาะ <sighs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่อาบน้ำจริงจังแบบนี้ เลย ร่างกายสะอาดแล้ว แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ยังล้างไม่ออก คุณหนูเสื้อผ้าที่จะให้เปลี่ยนดิฉัน วางไว้ที่หน้าประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ ครับผม ผมอาบเสร็จแล้ว พออาบน้ำเสร็จแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยแฮะ ท่านฟู่ซานรีบชมเขาเร็ว ทำให้เขารู้ว่าคุณคิดยังไง ชมว่าเขาหล่อเนี่ยนะ ช่างเหอะไม่ต้องพูดดีกว่า เดี๋ยวต้องไปตัดผมเพิ่มหน่อยส่วนเสื้อผ้าก็โอเคแล้วล่ะ ปะ ไปห้างต่อ อะอืม อายะน่ารักจังเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่จะตัดผมให้หล่อๆเลยนะ ทรงผมเสื้อผ้าเรียบร้อย แบบนี้ก็ใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีความสุขมากเลยแล้วล่ะ เป็นเพราะท่านฟู่ซานเลยนะเนี่ย เอาล่ะกลับบ้านกันได้แล้ว บ้านตระกูลกู้ คุณตาหนูกลับมาแล้วค่ะ ค่ะคุณตา พี่ครับ เขาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนช่องอ่านมังงะสนุกๆด้วยนะคะ